หน่อส้มเค็มหรือว่าหน่อไม้ดองเค็มนะครับในขวด เอาไปล้างน้ำให้ความเค็มออกก่อนนะครับนำมาต้มพร้อมกับหมูสับนะครับ จนสุกนะครับผมก่อนจะตำหน่อส้มหรือว่าซุปหน่อส้มนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับ ใส่งาด้วยครับคั่วงาให้สุกก่อนนะครับพริกกระเทียมหัวหอมนะครับ ลงคั่วบนกระทะให้สุกเกรียมก่อนนะครับแล้วเอาลงโขลกในครกนะครับ จนแหลกนะครับสำหรับเครื่องตำของเราวันนี้เครื่องทำน้ำพริก หรือว่าเครื่องซุปของเรานะครับโขลกจนแหลกหยาบนะครับ หน่อส้มกับหมูสับหมูบดที่เราต้มไว้ครับผม ลงครกนะครับ พร้อมกับต้นหอมผักชีซอยนะครับโรยงาคั่วลงไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงรสต่างๆ ยังไม่ใส่นะครับ ชิมดูก่อนนะครับ กลัวความเค็มของหน่อไม้ดองหรือว่าหน่อส้มนะครับเดี๋ยวจะเค็มนะครับ ถ้าไม่ถึงรส เติมอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะตักเสิร์ฟลงบนจานนะครับ ชิมตามรสชาติที่เราต้องการนะครับ ความพอดีลงตัวของรสชาติ เปรี้ยวไม่ใส่นะครับ เพราะว่าหน่อไม้ดองความเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับ
ตำหน่อส้มหมูสับ หรือว่าซุปหน่อไม้ส้มหมูสับ หรือว่าซุปหน่อไม้ดองใส่หมูสับนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ เป็นเมนูแซ่บๆเผ็ดๆนะครับ คล้ายๆซุป คล้ายๆน้ำพริก คล้ายๆตำนะครับ อร่อยครับ แซ่บเด้อ
รับประทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ได้นะครับ พร้อมกับผักต่างๆนะครับ